ถ้าคุณกำลังสร้างตัวมี 3 สิ่งที่ห้ามพูดเด็ดขาด ถ้าคุณเผลอหลุดปากไป ทุกอย่างที่สร้างมาอาจพังทลายลงในพริบตา คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงสามารถสร้างความมั่งคั่ง สร้างความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและเงียบเชียบมากๆ พวกเขาเหมือนกับเรือดำน้ำที่เคลื่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำไร้เสียง ไร้ร่องรอย แต่ทรงพลัง แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จนน่าตกใจ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง กลับต้องป่าวประกาศทุกย่างก้าวที่ตัวเองทำต้องบอกเล่าทุกแผนการที่ตัวเองคิด แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เคยเป็นไปอย่างที่หวังเลยสักครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันแค่เรื่องผิวเผินครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปในแก่นของจิตวิทยาความสำเร็จ ไปสู่สิ่งที่ผมเรียกว่ากฎทองของคนรวยเงียบ ซึ่งมันคือ 3 สิ่งสำคัญที่คุณต้องปิดปากให้สนิท ห้ามบอกใครเด็ดขาด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างตัว กฎเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บความลับนะครับ แต่มันคือศาสตร์และศิลป์ของการใช้พลังงาน การรักษาโฟกัส และการสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะคาดเดา ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่กฎข้อแรกกันเลยครับ กฎข้อที่ 1 อย่าเพิ่งประกาศเป้าหมายหรือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณให้ใครรู้ ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมรู้ว่าความคิดนี้มันอาจจะสวนทางกับคำแนะนำพัฒนาตัวเองที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าจงประกาศเป้าหมายของคุณให้โลกรู้สิ มันจะสร้างแรงกดดันให้คุณต้องทำให้สำเร็จคำแนะนำนี้มันก็มีส่วนจริงอยู่บ้างนะครับ แต่มันเป็นความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียว และอีกครึ่งที่เหลือที่ไม่มีใครบอกคุณนั่นแหละครับ คือกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายอย่างยิ่ง ที่อาจจะทำลายความฝันของคุณลงได้ง่าย ๆ เลยทีเดียว ในทางจิตวิทยาเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า commitment bias หรืออคติจากการผูกมัดครับ แต่ถ้าให้ผมอธิบายในภาษาที่เข้าใจง่ายกว่านั้น มันคือกับดักความพึงพอใจล่วงหน้าครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆว่า ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ 20 กิโลกรัมในภายในปีนี้ หรือฉันจะสร้างธุรกิจให้มีรายได้เดือนละล้านให้ได้ แล้วคุณก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ประกาศให้เพื่อนๆ ครอบครัวหรือใครก็ตามได้รับรู้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ คือคำชื่นชม เพื่อนๆ จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า สุดยอดไปเลยเพื่อน เป็นกำลังใจให้นะ เธอทำได้อยู่แล้ว คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมครับ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่ในหนังที่กำลังจะออกเดินทางประชนภัย คุณได้รับความยอมรับ ได้รับการยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และความรู้สึกดีๆ เหล่านี้นี่แหละครับ คือยาพิษที่เคลือบน้ำตาล เพราะในทางประสาทวิทยา เมื่อสมองของเราได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับจากสังคมในเรื่องเป้าหมายที่เราตั้งไว้ สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขอย่างโดปามีนออกมา มันจะสร้างสภาวะที่เรียกว่า social reality ขึ้นมาในหัวของคุณครับ พูดง่ายๆก็คือสมองของคุณจะถูกหลอกให้รู้สึกว่าคุณได้เข้าใกล้ความสำเร็จนั้นไปแล้วส่วนหนึ่ง ทั้งๆที่ในความเป็นจริง คุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อย พลังงานและแรงผลักดันที่คุณควรจะเก็บไว้ใช้เพื่อการลงมือทำอย่างหนักหน่วงนั้น มันได้ถูกใช้ไปแล้วส่วนหนึ่ง กับการเสพความพึงพอใจล่วงหน้าจากคำชม และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ เมื่อคุณประกาศเป้าหมายออกไปแล้ว โฟกัสของคุณจะเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่ต้องโฟกัส 100%ไปที่กระบวนการหรือการลงมือทำ มันจะถูกแบ่งไปที่การรักษาภาพลักษณ์แทน คุณจะเริ่มกังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไงนะ ถ้าเราทำไม่สำเร็จ เราจะต้องโพสต์อัปเดตความคืบหน้าให้คนอื่นเห็นนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้โม้ พลังงานที่ควรจะถูกใช้ไปกับการสร้างสรรค์ กลับต้องสูญเสียไปกับการจัดการความคาดหวังของคนอื่น นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมหลายคนที่ประกาศเป้าหมายอย่างยิ่งใหญ่ถึงได้ล้มเลิกไปกลางทาง เพราะพวกเขาหมดแรงไปกับการแสดง ไม่ใช่การสร้าง คนรวยเงียบหรือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง พวกเขาเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดีครับ พวกเขารู้ว่าพลังงานคือทรัพยากรที่มีค่าและมีจำกัดที่สุด พวกเขาจะไม่ยอมเสียมันไปกับการป่าวประกาศที่ไร้สาระเด็ดขาด แต่จะเก็บงำเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ในใจ แปลงมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ แล้วทุ่มเททั้งหมดนั้นไปที่การลงมือทำอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่ต้องการคำชมจากใครครับ เพราะรางวัลที่พวกเขาต้องการจริง ๆ ก็คือ ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ลองเปลี่ยนจากการบอกโลกว่าคุณจะทำอะไร มาเป็นการลงมือทำสิ่งนั้นอย่างเงียบๆดูครับ เก็บพลังงานทั้งหมดของคุณไว้ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จของคุณเป็นฝ่ายส่งเสียงร้องตะโกนแทนคุณเอง นั่นแหละครับ คือหนทางของผู้ชนะที่แท้จริง เอาละครับ นั่นคือกฎข้อแรก ทีนี้เรามาดูกฎข้อที่ 2 กันต่อเลยครับ ซึ่งมันเนื่องเกี่ยวและสำคัญไม่แพ้กันเลย กฎข้อที่ 2 อย่าป่าวประกาศความคืบหน้าหรือความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในทุกย่างก้าว ถ้ากฎข้อแรกคือการห้ามพูดถึงจุดหมายปลายทาง กฎข้อที่ 2 ก็คือห้ามโอ้อวดระยะทางที่เดินมาแล้วครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้า ก็เราทำสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว ทำไมจะฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ บ้างไม่ได้ล่ะ มันช่วยสร้างกำลังใจไม่ใช่หรอ ใช่ครับ การให้รางวัลตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่การป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้ในทุกๆ ความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ นั้น เป็นคนละเรื่องกันเลยครับ และมันอันตรายกว่าที่คุณคิดมากๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์ หนึ่งในนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เคยพูดถึงแนวคิดที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ พลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือ the power of compounding คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันใช้ได้กับเรื่องเงินเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วหลักการนี้มันครอบคลุมทุกมิติของการสร้างตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมความรู้ การสร้างทักษะ การสร้างเครือข่าย หรือการสร้างความไว้วางใจ ทุกอย่างล้วนทำงานภายใต้กฎแห่งการทบต้นทั้งสิ้น คนรวยเงียบคือปรมาจารย์ด้านการใช้พลังทบต้นนี้ครับ พวกเขาไม่ได้มองหาความสำเร็จที่หวือหวาในชั่วข้ามคืน แต่พวกเขาสะสมชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวันอย่างเงียบๆ แล้วปล่อยให้มันค่อยๆ ทบต้น ทบต้น และทบต้นไปเรื่อยๆ ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผลลัพธ์ที่เคยดูเล็กน้อยในตอนแรก มันได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ชนิดที่ว่าคนภายนอกมองเข้ามาแล้วต้องตกตะลึง และเรียกมันว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืน ทั้งๆที่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างเงียบๆ มานับพันนับหมื่นชั่วโมงต่างหากล่ะครับ แล้วการป่าวประกาศความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ มันไปขัดขวางพลังทบต้นนี้ได้อย่างไร มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาอยู่2-3ข้อครับ ข้อแรกเลยคือมันดึงดูดสายตาที่ไม่จำเป็นเข้ามาหาคุณเร็วเกินไป ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่คนที่หวังดีกับเรานะครับ ยังมีทั้งความอิจฉาริษยาคำวิจารณ์ในแง่ลบ หรือแม้แต่การพยายามที่จะสกัดดาวรุ่ง เมื่อคุณยังเป็นแค่ต้นกล้าที่เพิ่งงอก รากของคุณยังไม่แข็งแรงพอ การเปิดเผยตัวเองให้เจอกับพายุลมแรงตั้งแต่เนิ่นๆ มันคือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อย การทำงานอยู่หลังฉากอย่างเงียบๆ คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สร้างรากฐานที่แข็งแรง และลึกพอที่จะทนทานต่อทุกสภาพอากาศได้ในอนาคตครับ ข้อที่ 2 มันทำให้คุณติดกับดักโดปามีนจากการได้รับคำชม เรื่องนี้คล้ายกับกฎข้อแรกเลยครับ เมื่อคุณโพสต์ว่า เย่ วันนี้ปิดยอดขายเล็กๆ ได้หนึ่งดีล หรือวันนี้อ่านหนังสือจบไปหนึ่งบท แล้วมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์ชื่นชม สมองของคุณจะได้รับโดปามีนเป็นรางวัล แล้วคุณก็จะเริ่มโหยหามัน โฟกัสของคุณจะค่อยๆ เบนออกจากการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ไปที่การทำงานเพื่อที่จะได้มีเรื่องไปโพสต์อวด คุณจะกลายเป็นทาสของความพอใจระยะสั้น และหลงลืมเป้าหมายระยะยาวที่แท้จริงไปในที่สุดครับ และที่สำคัญมากๆ คือมันทำลายสมาธิและโมเมนตัมของคุณครับ การสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือ การสร้างธุรกิจ หรือการฝึกฝนทักษะ มันต้องอาศัยสภาวะที่เรียกว่า deep work หรือการทำงานอย่างจดจ่อในระดับลึกครับ สภาวะนี้มันเปราะบางมากๆ การที่คุณต้องหยุดทำงานทุกๆ ชั่วโมง เพื่อถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียล มันก็เหมือนกับการที่คุณกำลังวิ่งมาราธอนอยู่ดีๆ แล้วก็ต้องหยุดทุกๆ 100 เมตรเพื่อเซลฟี่ครับ คุณไม่ทางทำความเร็วหรือรักษาจังหวะการวิ่งที่ดีได้เลย โมเมนตัมของคุณจะขาดสะบั้น และพลังทบต้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น คนรวยเงียบจะทำตรงกันข้ามครับ พวกเขาจะจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า สะสมความคืบหน้าไปทีละนิด ทีละนิด เหมือนกับการหยอดกระปุกทุกวัน พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะเห็นหรือไม่ เพราะพวกเขารู้ว่ายอดเงินในกระปุกนั้นมันเพิ่มขึ้นทุกวัน และเมื่อถึงวันที่เหมาะสม วันที่พวกเขาตัดสินใจทุบกระปุกใบนั้น โลกทั้งใบจะต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างใน นั่นแหละครับคือพลังของการทำงานอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลที่สุดในระยะยาว และนั่นก็นำเรามาสู่กฎทองข้อสุดท้าย ซึ่งอาจเป็นข้อที่ทรงพลังและมีชั้นเชิงที่สุดครับ กฎข้อที่ 3 อย่าเปิดเผยแนวคิดหรือไพ่เด็ดของคุณเร็วเกินไป ถ้ากฎ 2 ข้อแรกคือเรื่องของการจัดการพลังงานภายในของตัวคุณเอง กฎข้อที่ 3 นี้จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ภายนอกในการรับมือกับโลกครับ มันคือศิลปะของการเก็บงำไพ่ตายของคุณไว้จนกว่าจะถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นบุรุษในตำนานอย่างสตีฟ จ็อบส์ครับ คุณจำวันที่เขาเปิดตัว iPhone รุ่นแรกในปี 2007 ได้ไหมครับ วันนั้นโลกทั้งใบเปลี่ยนไปตลอดกาล ก่อนหน้านั้นไม่มีใครเคยจินตนาการถึงโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มกด ที่มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่เป็นได้ทั้งเครื่องเล่นดนตรี อุปกรณ์ท่องอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์ในเครื่องเดียวกัน มันคือการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงครับ คำถามคือมันทำให้สร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลขนาดนั้นได้อย่างไร คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะไม่มีใครรู้มาก่อน สตีฟ จ็อบส์และทีมงานของเขาเก็บโปรเจกต์นี้เป็นความลับสุดยอดมาหลายปี พวกเขาทำงานอยู่เบื้องหลัง ภายใต้ปรัชญาคิดต่างหรือ Think Different พวกเขาไม่ได้ออกมาบอกใบ้ ไม่ได้ออกมาหยั่งเชิงตลาดว่า เฮ้ พวกเรากำลังจะทำโทรศัพท์แบบนี้นะ พวกคุณว่าดีไหม ไม่เลยครับ พวกเขาซุ่มพัฒนามันจนสมบูรณ์แบบในความคิดของเขา แล้วเปิดตัวมันออกมาในจังหวะที่โลกยังทันไม่ได้ตั้งตัว ตูมเดียว แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ ลองจินตนาการกลับกันสิครับ ถ้าในปี 2005 สตีฟ จ็อบส์เกิดปากว่าง แล้วไปให้สัมภาษณ์ว่าอีก 2 ปีข้างหน้า Apple จะเปิดตัวโทรศัพท์ไร้ปุ่มนะ จะเกิดอะไรขึ้นครับ 1 คือคู่แข่งอย่างโนเกีย Microsoft หรือ BlackBerry ก็จะหัวเราะเยาะในตอนแรก แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มระดมทีมเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันออกมาแข่ง 2 คือความว้าว หรือองค์ประกอบของความประหลาดใจ ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลังที่สุดก็จะหายไปจนหมดสิ้น
และ 3 Apple จะสูญเสียความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนแผน เพราะเมื่อประกาศออกไปแล้ว มันก็เหมือนการผูกมัดตัวเองอย่างที่ว่าไว้ในกฎข้อแรกนั่นแหละครับ การเปิดเผยไพ่เด็ด หรือแนวคิดปฏิวัติวงการของคุณเร็วเกินไป มันไม่ได้มีข้อเสียแค่เรื่องของการถูกลอกเลียนแบบเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมีข้อเสียในเชิงกลยุทธ์อีกหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ คุณจะสูญเสียความได้เปรียบจากการเป็นคนแรกหรือ first mover advantage ไป คนที่ทำก่อนมักจะได้เปรียบเสมอ แต่ถ้าคุณบอกแผนของคุณให้คนอื่นรู้ก่อน คุณก็เท่ากับโยนความได้เปรียบนั้นทิ้งไปฟรีๆครับ อย่างที่ 2 คุณจะพลาดโอกาสในการปรับปรุงและพัฒนาอย่างอิสระ ไอเดียที่ดีที่สุดมักจะไม่ได้มาจากเวอร์ชั่นแรก แต่มันมาจากการทดลอง การล้มเหลว และการปรับแก้เป็นร้อยเป็นพันครั้งอยู่เบื้องหลัง การทำงานในที่ลับทำให้คุณมีอิสระที่จะล้มเหลวและเรียนรู้ได้ โดยไม่ต้องเสียหน้า หรือถูกกดดันจากสายตาของคนภายนอกครับ และอย่างที่ 3 คุณจะสูญเสียอำนาจต่อรองไป เมื่อไรก็ตามที่คนอื่นรู้ว่าไพ่ในมือคุณคืออะไร พวกเขาก็จะรู้วิธีรับมือกับคุณ แต่ถ้าไพ่ของคุณยังคงเป็นปริศนา คุณจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจ การหาหุ้นส่วน หรือการแข่งขันในตลาด คนร่ำรวยเงียบเข้าใจถึงคุณค่าของการรอคอย และจังหวะเวลาเป็นอย่างดี พวกเขาไม่ใช่คนที่ใจร้อนอยากจะแสดงให้ใครเห็นว่าตัวเองฉลาดแค่ไหน แต่พวกเขาเป็นเหมือนนักล่าที่อดทน ที่ซุ่มรออยู่ในเงามืด สังเกตการณ์วิเคราะห์ และรอคอยจังหวะที่เหยื่อเผลอที่สุด แล้วจึงเข้าจู่โจมด้วยความเร็ว และพลังทั้งหมดที่มี เพื่อให้การลงมือเพียงครั้งเดียวนั้น สร้างผลกระทบที่รุนแรงและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เห็นไหมครับว่ากฎทองทั้ง 3 ข้อนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บความลับ แต่มันคือปรัชญาที่ลึกซึ้งของการใช้ชีวิตและสร้างตัวเลยทีเดียว มันคือการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด การสร้างคุณค่าที่แท้จริงจากภายในอย่างมั่นคง และการสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ด้วยจังหวะเวลาที่ถูกต้องที่สุด กฎข้อแรก อย่าประกาศเป้าหมาย คือการปกป้องพลังขับเคลื่อนภายใน กฎข้อที่ 2 อย่าอวดความคืบหน้า คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงด้วยพลังทบต้น และกฎข้อที่ 3 อย่าเปิดไพ่เด็ดเร็วไป คือการใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นเพื่อสร้างผลกระทบสูงสุด เมื่อคุณนำทั้ง 3 ข้อนี้มารวมกัน คุณจะกลายเป็นคนที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นคาดเดาไม่ได้ คุณจะหยุดเสียเวลาไปกับการสร้างภาพ แล้วหันมาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการสร้างผลงาน ความร่ำรวยที่แท้จริง ความสำเร็จที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่การประกาศให้โลกรู้ดังๆหรอกครับ มันอยู่ที่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งอย่างเงียบๆ และปล่อยให้ผลงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของมันเอง เมื่อคุณหยุดพูดแล้วเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง วันหนึ่ง โลกจะตกตะลึงกับสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาอย่างเงียบๆแน่นอนครับ ลองถามตัวเองดูครับว่า ในชีวิตของคุณตอนนี้ มีอะไรที่คุณกำลังป่าวประกาศโดยไม่จำเป็นอยู่บ้างหรือเปล่า มีเป้าหมายอะไรที่คุณบอกใครต่อใครไปทั่ว แต่กลับยังไม่ได้เริ่มลงมือทำมันอย่างจริงจังสักที อาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่จะเปลี่ยนจากการพูดให้มากความ ไปสู่การลงมือทำให้มากพอ แล้วเริ่มต้นสร้างความร่ำรวย สร้างความสำเร็จอย่างเงียบๆตามแบบฉบับของคนร่ำรวยเงียบอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ แล้วรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ